น้องฮาชิ
อะไร อ้าวไม่ปูปูเหรอ
มันต้องชี้ยาวๆก่อนแล้วค่อย
อ๋อ
ฉันซื้อกุหลาบให้ตัวโอ้โหเก่าอีกแล้วคลิปที่แล้วมีคนบอกว่าอะไรรู้ป่ะดักแก่
ดักแก่ มีความสุขจังเลย
น่ารักมากบอกเลยน้องไม่กดนม
โอ้คนน้ำ
อุ้ย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวกินกินดังๆดังกว่าเด้ โอ้ยไม่ไหวแล้ว
สวัสดีคร
สวัสดีครั
บัเจอกันอีกแล้วนะครับกับช่อง
บ
Lek-Toh Moment ช่วงนี้เราก็จะ unbox กันถี่ไปหรือเปล่า
เอาเราต้อง unbox เพื่อทุกคนไง
แต่จะบอกว่า EP เนี้ยเราอยาก unbox มาก
ใช่
มากเป็นพิเศษเพราะว่ามันไม่ใช่ Art Toy Figure แบบรุ่นแบบธรรมดา เพราะว่ามันจะเป็นน้องตะมุตะมิปุกปิ๊กน่ารัก
อ๋อ อ๋อ
เห็นยังอะไร
น้องอะไรน้องอะไร
น้องอะไร
น้องอะไร
น้องฮาชิ
อ้าวไม่ปูปูเหรอ
มันต้องชี้ยาวๆก่อนแล้วค่อย
อ๋อ
เนี่ย
อ่ะโอเค
ไง
ได้ครับ
เป็นคอลเลคชันที่แบบไม่เหมือนคอลเลคชันอื่นยังไงตัวเล็ก
จริงๆคอลเลกชันนี้นะครับมีความใกล้เคียงกับลาบูบูมากะลองมากเพราะอะไรรู้ปะ
โอ้ยตัวใหญ่เหรอตัวใหญ่เท่าลาบูบูเลยปะ
ไม่ใหญ่ขนาดนั้น <laughs> แต่ว่า
แต่ใหญ่กว่าปกติ
ใช่ถูกต้อง
อ่ะต่อ
น้องก็เป็นตัวขนขนตะมุตะมิจริงๆ Pop Mart เนี่ยเคยทำออกมาแล้วกับน้องปักกี้นะครับที่เป็นแบบ
เอาเหรอ
แมวสุ่ม
อ๋อ
ใช่
คือเขาไม่ใช่ เมนน้องปักกี้ไงก็ไม่รู
อ๋อใช่จริงๆเขามีมาก่อนแล้วแล้วทีนี้ก็ถึงคิวของน้องฮาชิปูปูนะครับ
้ อ่ะ งั้นคอลเลกชันนี้ชื่อว่าคอลเลกชันอะไร
คอลเลกชันนี้ชื่อว่า Snuggle with You นะคร
ครัับนะอย่ารีรอไปกันเลยดีกว่าเพราะทุกคนอยากรู้แล้วเพราะว่าบางคนอ่ะเห็นมานานแล้วแต่ยังไม่ได้เห็นตัวเป็นๆของน้อง
บ ใช่
นะงั้นเราไปกันเลยดีกว่าแต่อย่าลืม
กดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจให้เราก่อนนะคร
คัรับถ้าพร้อมแล้วตามมา
บ
นี่นะครับ unbox เรียบร้อยแล้วมีทั้งหมด12จุ่ม ไหนใครชอบอะไรกันบ้างจะบอกว่าน้องน่ารักทุกตัว
ใช่
ตัวเล็กเป็นเมนตัวไหน
ตัวเล็กอยากได้หลายตัวมากแต่ว่าที่อยากได้ที่สุดคือ
ขอดูสิ ขอดูสิ
น้อง
ขอดูข้างๆเว้ยอยู่ข้างนู้นหมดเลย
อ๋อ ดูโพยเหรอ
โอ้ยน่ารักทุกตัวเลยอ่ะ
อ่ะเอางี้ดีกว่ามาเดากันดีกว่าว่าต่างคนต่างชอบตัวไหน
ตัวเล็กอ่ะเพนกวินแน่ๆ
ก็ถูกอยู่กึ่งหนึ่งนะครับ
อ่ะแล้วตัวล่ะ
จระเข้
อู้ ทำไมรู้อ่ะ
ถูกไหม จริงเหรอ
ปกติอ่ะไม่ชอบสีเขียวและไม่ชอบจระเข้เลย แต่รอบเนี้ยเทใจไปจระเข้
อ่า
100% จ้า
โอ้โห
เอ๊ะไม่ต้องเดาแล้วนะว่าของตัวเล็กชอบอะไรเดี๋ยวขอเดาก่อน อุ้ยชิบะเหรอ
โอ้โห
มันใช่ชิบะหรือเปล่าชิบะหรือคอกี้
ใช่น้องหมาชิบะครับ
อู้และข้อนี้เราก็ถือเคสอีกแล้วว่าเราไม่รู้ Secret นะจ๊ะไปกันเลยละกันขออนุญาตเก็บปึ้ง
Secret
หยิบยากแล้วก็ตัวมันใหญ่มากอุ้ยแป๊บนึงนะ โอ๊ยเจ็บ
ไหวเปล่า
เอาหยิบอันนี้ก่อนแล้วกัน
อ๋อโอเค
นี่ดูขนาดฝ่ามือ
ลง ใหญ่มาก
ใหญ่มากนะจ๊ะอันนี้
มีคน
ให้ใครให้ตัวเองหรือให้ฟิล์มให้ฟิล์ม
โอเค
นะจ๊ะ
แต่ว่าข้อนี้มีคนพูดกันหลายคนว่าอีกนิดอ่ะน่าจะทำเป็นมากระลองเลย
ห้อยเลย
ใช่ห้อยเลยดีกว่าอะไรเงี้ยแต่
และประเด็นคือ คอเนี้ยเขาจะมีอีกอันหนึ่งที่เป็นเหมือนเป็นพวงกุญแจแบบเป็นสายห้อยโทรศัพท์อะไรสักอย่างอ่ะ
อืม อืมอืม
เล็กๆอ่ะ
อืมเป็นหัวหัวใช่ไหม
อยากได้มาก อยากได้มาก
อืม
หัวอะไร หัวเด้อ
หัวใจ
นะไม่ใช่
<laughs>
<laughs> แล้วก็อีกไม่กี่วันเราจะมีการจอง อีกแล้วของ Pop Mart
อ๋อ จองอีกแล้ว
เราจะต้องเอาให้ได้เพราะว่าเราอยากได้คอนั้นมากยกบอกไปเลยจ้ะอุ๊ย
อ๋อ
พอออกมา
ก็ไม่รู้อยู่ดีไม่รู้
ฉันซื้อกุหลาบให้ตัวโอ้โหเก่าอีกแล้วเนี่ยคลิปที่แล้วมีคนบอกว่าอะไรรู้ป่ะคลิปดัก อะไรนะดักแก่
อยากแก่
เนี่ย
ก็เล่นแต่อะไรอย่างเงี้ยเออ
หัวมันไม่ได้คิดมันมาเองมันมาจากก้นบึ้งของหัวใจฉันซื้อกุหลาบให้ตัวเองเนี่ยใครทันก็นะครับหมออะไร
ไปเถอะ
<laughs>
แกะเถอะ อุ้ยเขามี
อุ๊ย มันนุ่มนิ่มมากอะ
เออนี่ที่สำคัญเขามีสกรีนลายของตัวเองด้วย
ดังแล้วไงลูกคนเล็กไงดัง
น่ารัก แล้วทำไมคายเบบี้ไม่มี
คือถ้ารู้สีอะก็รู้เลยถ้าเห็นสีก็คือรู้เลย
จริงเหรอ อ๋อ
อุ๊ยไม่รู้นะ เขามีผ้าดิบอยู่ข้างในด้วย
โอเคไม่ใช่ครับเป็นโฟมครับ
อ๋อ นี่มันเป็นแบบโอ้ใจเย็นผ้าดิบมาเลย
ใจเย็น แรงเกินแรงเกิน
อุ๊ย
แรงเกินแรงเกินอุ๊ยอันนี้ก็แรงเกินเหมือนกัน
อุ๊ยอุ๊ยอุ๊ยตัวอะไรอะของใครอะอุ๊ย
อุ๊ย
ไม่มีพ็อปใช่ไหม
ไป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 
มีพ็อปเปล่า อุ๊ย
ดูการ์ด
เอาเลย อู้
อู้
ชิบะเหรอ
น่ารักจังเลยไม่ใช่จิ้งจอกหมาจิ้งจอก
เอาจิ้งจอกเหรอเอาเขาเรียกว่าชื่ออะไรนะ
ใช่
Charming Frog เนี่ย
อุ้ย
อุ้ยเขามีผ้าดิอุ้ยทุกคนดู
เท่จังเลย
ดูน่ารักมาก แล้วขนเขาเป็นกำมะหยี่เด้อ
อืม น่ารักที่สุด
เป็นตุ๊กตาเลยแล้วตัวน้องตัวแบบเนี้ย เกือบเท่าฝ่ามือแล้วนี่น้องมีผ้าข้างหลังเป็นซูเปอร์แมน แบทแมนอะไรสักอย่างอะซูเปอร์แมนแบทแมนเพลงใครอะลืมไปแล้วอุ้ยซูเปอร์แมนแบทแมนอุ้ยคุ้นๆนะ
ไม่ใช่
<laughs> นี่อ่ะนี่น่ารักมากชื่อน้องอะไรนะ Charming Frog แล้วเขามีกุหลาบให้ด้วยอ่ะแล้วกุหลาบต้องใส่ยังไงอ่ะ
นี่ไงโนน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 
นี่ฉันซื้อกุหลาบให้ตัวเอง
เนี่ย
นะจ๊ะอ่ะของฟิล์มก่อนเดี๋ยวแต่งตัวให้น้องก่อน
ของตัวเล็กชื่อบาบาชีฟนะครับอุ้ยน่ารักใช่บาบาชีฟดูสิ
บาบ้าเหรอ
นี่สีชมพูชมใจมีผ้ากันเปื้อนอะ
อุ้ย
น่ารักที่สุดเลยอะ เวลาแกะฮาชิอะรู้สึกว่าตัวเองแบบย้อนไปในวัยเด็กอะแบบเด็กๆอะอนุบาลอะไรอย่างเงี้ย รู้สึก
นี่
มีความสุขจังเลย
น่ารักมากบอกเลยคือคอเนี้ยต้องมีเพราะว่ามันน่ารั
อืม จริง
กมาก
โอเคครับ
นะจ๊ะ
ไป
เราเลี้ยงไปเลย
เรียงเลยครับ
เป็นคนมีระเบียบวินัย
ตัวเองแต่เขาอยากเจอศิลปินมากเลยอ่ะ
บ้าผู้ชายสุดๆ
เปล่าเขาแบบ คือเห็นเขาน่ารักจริงๆนะศิลปินของฮาชิอะ
น่ารักเพราะว่ารู้จักเขาเหรอ น่ารักเพราะอะไรก่อน
ไม่ ไม่ถึงว่าเขาดูแบบเป็นผู้ชายที่มีความฝันอะแล้วมันดูละมุนอะ
ไปดีกว่า อุ้ย secret ไม่ใช่ อุ้ยตัวอะไรอ่ะ อุ้ยชื่อมันคือตัวอะไรอ่ะกระต่ายเหรอ อุ้ยมันคืออะไรอ่ะ ทำไมเดี๋ยวนี้มีพ็อปอีกแล้วอ่ะตัวนี้ไม่มีพ็อปแน่นะ
อ๋อเป็นน้องกระรอก
อ๋อคัดดี้น้องกันรอบภาษาอังกฤษอ่านว่าอะไร
น้องกระรอก scroll scroll
โออ่านว่า score คัดดี้สคอร์อ่านถูกปะเนี่ย
scroll อืม
นี่
scroll
score เป็นเพื่อนกับ squat นะครับโยกไปโยกไป
scroll scroll
นี่แล้วก็ ติดมาอย่างนี้แบบหนึ่ง อ้าว
นั่น จบ
<laughs> นี่น้องเป็นนอนจ้ามีหางลุกดิกปุ๊กปิ๊กน่ารักเห็นนะ
อืม
น่ารักไหม เห็นไหม แล้วก็อันนี้เอาอีกแหละให้วางอีกแหละ ให้วางอีกแหละรอบที่แล้วคูโบที่แบบว่ามีไหมพรมแล้วให้วางอ่ะหล่นกระจายหล่นช่ำตัวเย็กของตัวเย็กได้ตัวอะไรจ๊ะ
อืมฮึ
ไม่ได้ secret หรอกหล่อน
โอ้ น่ารักจังเลยอ่ะ
ตัวอะไรอ่ะ
หมีน้อยปะ
Polar Bear
ใช่แต่ว่า
Going Polar Bear
Polar Bear เฮ้ยแต่น่ารักสีฟ้ามากเลยอ่ะสีฟ้าสีใจ โอ้
เด็กๆ
ยน่ารักมากลูก
อย่าพูดภาษาอังกฤษตามลุงโจนะครับเพราะว่าลุงโจ ลงท้ายด้วย Polar Bear
ขอ going polar
Bear
bear มีบัตรหมดทั้งไทยทั้งอังกฤษนะครับ อุ้ยน่ารักอะตัวเองดูสิดู
อุ้ย
ให้ดูใกล้ๆโอ้เห็นปะ
น่ารักอ่ะอุ้ยน่ารักจริง มีพ็อปป่ะน่ะไม่มีอีกแล้วหรอ
ไม่มีไม่มีของตัวเล็กไม่มี
เอาอีกแล้วนี่ น่ารักมาก
ไม่เคยมีอะไรเลย
ต้องซื้อมาแบบซื้อกล่องมาแบบโดดเดี่ยวเดียวดาย
จริง จะบอกว่าคอเนี้ยตอนแรกหายากด้วยนะกว่าจะได้
แต่เราก็หามา
หามาจนได้
และเราก็หากันจนเจอ มันนานแค่ไหนที่คอยเธอมา
คอยนานแล้วครับ
เอาละเอานานแล้วล่ะ ลองถูกพอไม่รู้แต่ลองไปก่อน
เอ้าของเขาว่า
เอาลืมอ่ะให้เลยให้
เดี๋ยว ดักดวงกันอย่างนี้เลยเหรอ
เออ
เอออาจจะ secret ก็ได้ปะ
ไม่มีทาง secret มันต้องเข้าอยู่แล้ว
เอาก็ใช่สิเพราะว่าตัวนี้ตัวเองเลือก
เอา
ก็ดักดวงไง
อุ้ย secret คือตัวอะไรอ่ะ
นี่ เขามีความเม็ดเหมือนกันนะเขาไม่ให้เราหลุนอะ
อุ้ย Cute Tiger Cub
จริงเหรอ
ใช่จะเป็น Cute Tiger ค่ะก็ได้อู้น่ารักมาก
ไทเกอร์ครับอุ้ยน่ารักจังเลยอ่ะ
นี่ Cute Tiger Cub นี่เดี๋ยวแป๊บนึงมีพ็อปเปล่ามีพ็อปอีกแล้วถามจริงตัวเองไม่มีจริงหรอ
ไม่มีนี่ดูได้
อันนี้ Cute Tiger Cub หรือจะอีกชื่อหนึ่งก็คือ Cute Tiger ค่ะ จะบอกว่าน่ารักมากน้องมีขวดนม
โอ้คนนม
อุ้ย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
โอ๊ย
ไม่ใช่ท่ากินนม
ไม่ใช่เหรอไม่ใช่เหรอ อย่างงี้ไงก็ดูดนมไง เงี้ยไม่ใช่อ้าวไม่ใช่เหรอ
โอ้ย คุณช่องเราเด็กดูเยอะ
โอ้ไม่ใช่ เอาไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ ดูดซะออกเอ้ย
มันจบจบหรือเปล่า
เอามันชอบละโอ้ขอโทษครับ มันดูดซะมันเลยออกออกเสียวซืดเลยเห็นไหม
นี่คือดูดนมหรือดูดอะไร
นี่เสือนะเป็นเสือใช่ไหมtiger เสือ งงเอง
ถึงว่าทำไมเป็น tiger ค่ะโอ้ น้องหมูอูดนะคะ อูดอูด
ทำไมมีแฟนคลับชอบบอกว่าทำไมโตโตติดเลท
ใช่ตัวโต18บวกตลอดเวลา
จริงๆถ้าไม่กลัวติดเลทเล่นมากกว่านี้อีก
จ้ะ
โจจับได้ทั้งหมดอะ3ตัวมีพ็อปหมดเลยแต่ฟีดจับไม่ได้มีพ็อปเลยสรุปมีพ็อปอยู่ในกล่องลืม
โนค่ะดูได้
อ๋อไม่มี
ให้ทุกคนดูนี่
เดี๋ยวให้น้องไทเกอร์ขาดไปนั่นไปเลย
ได้เดี๋ยวอันนี้ชื่อน้องเลิฟลี่พิกกี้นะคะพิกกี้ไหน
พิกกี้ลาลาพอลอันนั้นไม่ใช่ไม่ใช่นะมันทิงกี้วิงกี้ดีกว่า
ฮะ ดู
เอาจริงๆว่าโจป่วยนะเนี่ยเจ็บคอเหมือนนอนน้อยมาหลายวันแล้วก็เป็นหวัดเนี่ยคุยไปว่าสงสัยเดี๋ยวเราต้อง
<laughs> ป่วยอะไร
unbox กันแบบว่าเร่งรีบหน่อยนะเพราะเราไม่สบายแต่พอเข้ากล้องแล้วสปิริตมาจากไหนไม่รู้ดีเหมือนคนกินยามา
ใช่
เขาเรียกอะไรนะที่แบบว่าเป็นเหมือนอะไรนะที่แบบว่าไม่ใช่เสียงที่แบบว่า
ASMR ต้องกระซิบปะกระซิบกระซิบโอ้ โหตายแล้ว
ASMR เบาๆ
เบาๆเบาๆเบาๆ
ใครตาย โอ้
โอ้ เสียงได้แล้ว
ออกเสียงอะไรแล้วเหรอน้องชื่ออะไรแต่น้องเป็นควีนน้องเป็นควีนน่ารักมากเคอร์กี้เพนกวินเห็นปะภาษาอังกฤษวิบัติเพนกวิน
เพนกวิน
เคอร์กี้เพนกวิน เห็นปะไม่มีตัว L สักตัวงงมาก
โอ้น่ารักจังเลยอ่ะ
อุ้ยแล้วน้องทำมือแบบเนี้ยมือแบบนี้ น่ารักมากดูนี่ดูนี่แต่จริงๆอ่ะชอบน้องเพนกวินมากเลยนะเพราะว่าน้องน่ารักมากแล้วเป็นกำมะหยี่นิ่มๆมากทุกคนเห็นปะอิจฉาเวลาได้จับน้องด้วย
เวลาเดิน ได้ ตัวนี้กรีดแน่บอกเลยกรีดแน่กรีดดังๆดังกว่าเด้ ส่งเสียงออกมา
ยิ้มออกมาสิคะ
อู้
น่ารักไหมบอกแล้วว่าน่ารักมากบอกเลยว่า
โอ้โห นี่ ได้ตัวนี้ดีใจกว่า secret ปะ
ก็เอาตัวอื่นออกไปเอาตัวนี้ด้วยแล้ว secret ด้วย อ่ะ
แต่ไม่เป็นไรอ่ะโอเค
น่ารักมาก
โอ้ยน่ารักที่สุดเลยอ่ะ
อุ้ยน่ารักจริงเห็นปะแบบ น่ารักนะ อย่ามาเก่งกับฉันนะอีปะทองงาบเขาให้เห็นไหมเห็นไหม
เออ
ดูหน้าบึ้งตึงขมึงขึงขัง
ใช่น้องชื่อ Grumpy Crocodile นะคร
ฉันว่าตัรงนี้มันเริ่มจะไม่พอแล้วที่ตัวมันใหญ่
บ ตัวมันใหญ่เกิน
นะกาปี้คอกโคไดส์
จระเข้นาบูช
เนี่ยเหรอ กาปี้ช็อกโคไดส์
นาบู ไหนกัมปี้ซินนาบุนบุน เหมือนไหมเหมือนไหมทำไมเหมือนคูโบมากกว่า
เพราะลูกชายคนรอง
อุ้ยเราเดินทางมาถึงใกล้จะหมดแล้วว่า อะไรอ่ะ
มันกรีดไม่ได้มันกรีดไม่ได้
เราทำอะไร
หงุดหงิดแล้วนะ ข้อเนี้ยยอมรับก็ได้ว่าถึงไม่ได้ secret อ่ะ
ก็โอเคแล้ว
ก็น่ารักทุกตัว อุ้ย
อุ้ยอะไรอ่ะ
ตัวอะไรอ่ะ อุ้ย
หรือว่าคอนี้มันไม่มีอ๋อมีสองตัว
มันต้องมีสิมันมีไม่คอมีคอ
มีสองตัวนะครับ
secret ตัวหรอ น้องหูยุ่งเหยิงมาเลย
อุ้ยน้องกระตุยอ่ะ
Comfy Bunnies
โอ้โห
ไง นี่เดี๋ยวให้ดูก่อนให้ดูก่อนน้องเป็นนอนนะน้องเป็นนอนนะ
น่ารักมาก อุ้ยแล้วดูรองเท้าดิรองเท้าดูรองเท้า
น้องเป็นนอน เป็นนอนแล้วรองเท้าคือน่ารักมากเห็นไหม น้องเป็นนอนนี่เดี๋ยวให้ดูก่อนน้อง
อะไรคือเป็นนอนอ่ะ
มี props ด้วยเป็น แครอท
อ๋อ
แครอท
ตัวของตัวโตนี่ตัวนอนเยอะเหมือนกันเนาะ
แล้วคือเขาวางไว้อย่างนี้เลยเหรอทุกที่เลยทุกอันเลย
ใช่เขาก็เหมือนกอดเฉยๆอ่ะ
เนี่ย นี่กอดแครอทจ้า
อุ้ยแต่ว่า
มันไม่แซ่บเท่ากอดผู้ชายหรอกบอกเลย นอจะสอนลูกว่าต้องไปกอดผู้ชายลูกมันจะแซ่บ
สงสารน้อง ส่งไปหมด
อันนั้นชิบะหรือเปล่า
ไม่ใช่โอ้
น้องเรนเดียร์เหรอชื่อน้องชื่ออะไร
ใช่น้องกวางเรนเดียร์
เฮ้ยใช่ไหม
เดี๋ยวดู
ใช่ใช่ใช่น้องชื่อดิงดองลิงดิงดองดิงดิงดองดิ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 ง
ดิ้งดองดิ้งดอง
ไม่ใช่มันต้องลิงดิงดองดองดิงดิงดิงดองดิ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 งพอ
ดิ้งดองดิ้งดองดิ้ง ดีนะที่ยังได้ตังค์อยู่
อะไรเหรอ
ก็เลยไม่เครียดเท่าไหร่ ก็หมายถึงถ้าร้องเพลงเยอะเดี๋ยวไม่ได้เงิน
ไปกล่องสุดท้ายแล้ววันนี้
พร้อมกันแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่ง
วิแต่ได้สีน้ำตาลนะ
แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่ง
ได้สีน้ำตาลนะ
แป๊บหนึ่งรอก่อน อุ๊ยมันใหญ่อ่ะมันใหญ่ไปหมด
วิเห็นลิ้นมาแล้วอะ
ไม่เป็นไรคนดูยังไม่รู้
เอาไม่รู้ได้ด้วยหรอ
ไปหนึ่ง
มันมีถุงมาอยู่
อ๋อโอเคหนึ่ง ไม่รู้หน่อยเหรอ
ไม่รู้แหละ
โอ้ยน่ารักจังเลย
ชิบะอินุ
ชิบะอิโน
นี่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 มีหางด้วยดุกดิกหางดุกดิกหางดุกดิกหางดุกดิกนี่
อุ้ยดูหาง หาง หางม้วนไหม
เราไม่มีพับจ้า นี่มีแค่นี้ Lucky Puppies Lucky Puppy จ้า Lucky Puppy ป่ะ Lucky Puppy
ลัคกี้ป๊อปปี นี
น่ารัก่มากมีหางวิหางเขายาวนะนี่ป่ะ
น่ารักจังเลยหางม้วน
หางยาวๆวิมันตกขอบอะ
นะคะ หางยาวๆ ได้ครับ
แล้วของตัวเล็กเป็นยังไง
อย่างเราจะไม่มีพ็อปจริงๆหรอ
ตัวเล็กไม่มีขอบสักอันเลยเหรอ
ไม่มีเลยสักอันใช่
ตั้งแต่แกะมา ว้าย
ของตัวเล็กนะครับชื่อน้องอะโดคาเบิลโคลานะครับ
อะโวคาโด
ใช่เขา
ไม่ใช่
ไม่อะโดคาเบิล
Adult Cupboard
โคอาล่านะครับ
ควาลามาช
เขาน่าจะ ใช่โครามัช เขาน่าจะเล่นกับคำว่า
อาบาคาดาบา ยีนาตาเนกันติงตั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 ง ใครไม่รู้จักเพลงนี้บ้างก่อน
น่าจะ
คือกระเทยหรือว่าเขตทุกคนต้องรู้จักยีนาตาเมกัน
โอ้ยไม่ไหวแล้วอีดอกทำแม่
<laughs>
คือหน้าที่กับการเล่นมันแบบอยู่กันแค่เนี้ย
ใครดูคลิปเนี้ยหัวเราะมากกว่า2 ครั้งอะคอมเมนต์มาหน่อยนะอยากรู้ว่าที่เล่นๆไปเนี่ย มันตลกไหมหรือว่าตลกกันอยู่ 2คน
มัน สื่อไปถึงทุกคนหรือเปล่านะครับ
จบแล้ว โอ้จบแล้วแต่ไม่ได้ secret เป็นยังไงกันบ้างครับ กับคลิปนี้ นะครับรู้สึกยังไงครับวันนี้
รู้สึกว่า โอ้ว่าพูดถึงน้อยน้องน้อยมาก
ทำไมยิ่ง unbox ขึ้นทุกวันยิ่งรั่วยิ่งไหลยิ่งสมองมัน
ยิ่งแบบ
create ดีเว้ยเนี่ยทุกวัน
สำหรับคลิปนี้นะครับถ้าทุกคนชอบอย่าลืมกดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะครับ
สำหรับใครที่อยากดูคลิปเก่าๆของพวกเรานะครับเดี๋ยวให้ฟิล์มแปะคลิปไว้ด้านล่างเลยนี่ตรงันี้ตรงไหนตรงไหนตรงไหนตรงนี้ตรงนี้เอาตรงนี้
ตรงนี้นะคร บที่เดิม ตรงนี้ มุมนี้มุมนี้
นะครับสำหรับวันนี้ไปกันก่อนนะครับบ๊ายบาย